ซึ่งแน่นอนที่สุดฮะจำเป็นต้องใช้ในการอ่านหนังสืออ่านหนังสือจะทำให้เรามีความรู้ได้แต่
ใช่ค่ะ
ที่คั่นหนังสือที่สามารถใช้ทักษะมาทำเนี่ยอันนี้เจ๋งจริงนะครับไปดูนะฮะวิธีการทำที่คั่นหนังสือง่ายๆเขาบอกว่าไงรู้ไหมฮะเขาบอกนี่เอากระดาษอย่างนี้นะโอ้ทำไงรู้ไหม
โอ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ไง นี่วิธีทำ
เมื่อก่อนเราใช้อะไรอ่ะใช้กระดาษธรรมดาคั่น
ใช่ครับอันนี้มันเบสิกไปนี่ต้องมาเก๋ๆอย่างนี้เหรอวิธีทำเหรอไม่ยากดูเหลี่ยมตรงมุมนี้นะวิธีทำเนี่ยก็คือว่าเอากระดาษมาก่อนนะครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้จากนั้นก็ทำการพับครึ่งซะพับเสร็จปุ๊บนะฮะท่านผู้ชมสามารถไปดูย้อนตามเครดิตที่เราลงไว้ให้ที่มุมจอนะครับพับละไม้คล้ายเหมือนเวลาบ้านเราจะพับนกพับอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มอย่างนี้เหมือนกันหมดนะฮะจากนั้นพอเริ่มได้ทรงปุ๊บนะฮะพับเก็บอย่างเงี้ยซึ่งจะทำให้มันเริ่มได้เรียกว่าซ็อกเก็ตคือมุมที่ไว้เหน็บได้
ค่ะ อื ม ค่ะ
เรียบร้อย ที่เหลือก็แล้วแต่ความสามารถในการจะตกแต่งว่าอยากจะเอาลายอะไรก็ได้แล้วที่เหลือไม่ซีเรียสละ
อ๋อหลังจาก ที่เหลือคือดีไซน์แล้ว อ๋ออันนี้มันก็สร้างสีสันให้กับหนังสือด้วยนะเป็นถ้าเอ็มเป็นเด็กเอ็มเห็นเอ็มก็อยากอ่านนะ
แน่นอน อยากอ่าน วันนี้อ่านหน้ากบนะลูกเนาะต่อไปอ่านหน้างูวันต่อไปอ่านหน้าอะไรอย่างนี้
อ๋อ ถัดไปเพนกวินนะลูกโอ้น่ารักน่ารัก
สุดยอดมากๆเลยนะครับ
ต้องลองไปทำเองดูบ้างแหละ
แต่ทำการ์ตูนอะไรก็ระวังเรื่องลิขสิทธิ์นิดนึง
อ๋อ